สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางหมอดูตาทิพย์หมอหวังหมอดูชื่อดังนะครับเนาะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ หมอหวังเพิ่นสิมีแนวทางอย่างฝากตอน FC ท่านทุกคนกลับไปฟังเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ FC ครับ ครับนะ เพราะว่าได้จังหวะพอดีครับเพิ่นกำลัง นั่งถ่าอยู่ครับ FC ครับ เอาก็ขึ้นไปหาเพิ่นเลยนะครับเนาะ ช่วงจังหวะนี้ขอเวลาเพิ่นจัก10 นาที ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับอีพี่ครับ ครับเนาะ ครับผม อย่างว่าเดี๋ยวนี้ความเจริญเข้ามาแล้ว คนกำลังไหลมาหลายครับพี่ครับ มาทำ ต่างๆกับเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับผม โอ้คุณนะตั้งถาคิวอยู่ครับพี่ครับ ลอกกระทงอยู่ว่าสันว่า นะครับเนาะ คุณนะคนกำลังถ่าหลายคนครับพี่ครับ ขออนุญาตนะครับเด้อรัดคิวจักหน่อยมือนี้ <laughs>
เมื่อกุมารทองมาใส่ด้วยนะ
ครับผม
เนี่ย
มาแล้วเลย
มายามใดกับทาตะกุมารทองมันว่า <laughs> ครับผม
เขาตั้งให้เราคือวาดรูปเอาโลด มามือกล้อง
มันมีตัวอย่างเนี่ยคือต้องมาหาตัวอย่างอยู่เมื่อสั่นสดๆ
ครับ สวัสดีครับพ่อหมอครับผม
ครับ
วันนี้วัดจันทร์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับแฟนคลับแฟนช่องงวดที่แรกแขนเป็นแขนพี่น้อง93
เอา
ครับหัวเข่า938
นี่
โอ้
ได้สามตัวเลยบ่
สามตัวหางเดียว
ปาดตัวหางเดียวโคโล
บนดิ
93 63
ครับผม
จะว่าหากบริกลับหัว
โอ้
ผู้
เอสเอกับพลาดไปพี่น้อง
ก็เจ้าถือก็เจ้าถือเลยเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เจ้าก็ถืออยู่เด้อ
โอ้เขาเจ้ากลับหัวเอาอ่ะ ปาดตัว
ลายเม็ดเดียวต่างหากนะ38กับว่า 36ได้หรือเมื่อเราลงปาก
ปาด
อื
โอ้
ม
วันนี้
แนวทางสิเป็นตัวใดตามพ่อหมอเนาะครับเนาะคนที่เว้าสู่ฟัง
มาถามงวดนี้บ่
ครับผม เอางวดที่แล้วก่อนพ่อจะผ่านวางใดก็คือได้แขนแท้
ที่ซื้อบ่ห่วย มันก็ถามจังไดมันก็แนว ต่ำแล้วมันก็นี่เนาะฝันไปเรื่อยเนาะมันก็ลืมเนาะมันก็เว้าบ่ได้
โอ้
ว่ามาหัน
เรียกว่าฝันดีอยู่นะทั้งฝันดี
ว่ามาหันเอสมาตามโค้งสุดท้ายมันก็ดีพี่น้อง FC เพิ่นก็เขียนให้ก็คือ
ครับ
938
แต่ว่าจำความฝันบ่ได้
แม่น
ก็เลยเอางวดนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
เอางวดนี้ก็ได้
ครับผม ฝันว่าจังไหนพ่องวดนี้
เสีย งวดนี้มันก็ฝันดีมันก็อยากลืมความฝันคือว่าเส้นสมองตีบอยากลืมความฝันแต่ว่าก็ได้อยู่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเจ้าของว่าจะไปหาร้อยไว้อยู่นี่ว่าจะได้ไปก็เปิดอยู่เนี่ย
โอ้
ตัวร้อยไว้อีกเจ้
เดี๋ยวก้อนมูเลย
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ห้ามร้อย
ห้ามลอยนะ
เดี๋ยวห้ามร้อยนะสิเป็นอาจารย์ร้อยเด้
เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอาจารย์ร้อยเด้อว่าซั่นว่า
อาจารย์ร้อยก็เป็นท่าเด้
แต่มางวดนี้ตามฝันเนี่ยก็ว่าฝันดี
ครับผม
ซื้อบ่ท่านละผู้ที่ซื้อ
หาได้บ่ติ
แต่ว่าเป็นโต๊ะเอาเด้อ
โอ้
บ่เต็งรถดิ
366
เอ้าฝันว่าจังไรพ่อก็ได้366ว่าให้ฟังจังไรว่าความฝันไหม
ไอ้ยะ
ห่วยมันฝันว่าจะซุ่มเก่าหมู่เก่าอยู่นี่แหละมันเป็นยังไง
โอ้ฝันเห็นแตะห
บ่ 63อีกดิ
มู่เก่าซุ่มเก่า
พ่อ
ที่จริงมันมาตรงๆนี่ที่มา366
ไอ้ยะ
เลยบอกว่าให้ตัวเต่า636
ไปตัดเลยเนาะพ่อเนาะ
ตัดเอา
อันหมู่เก่าเขามาหาบ่พ่อ
หมู่เก่ามาหา ห่วยจะหมู่เก่าสิมีหยังหมู่เก่าก็ซุ่ม6หรือว่าไม่6แล้ว
เขาว่าหมู่เก่านี่
มันก็ 6 2 ตัวมันสิ6หามหรือ6 6 6ตอนล่ะ
วันว่ามันออก3วันนี้366วันนี้ไปแซงบ่พอ6นี่
อันนี้บ่เสียดอกว่ามันตรงอยู่ตัวนี้บ้านมาแท้อยู่แต่ว่าจังให้ซื้อตัวใจจะมันมาผู้มากเล่นกัน636นั่นล่ะ
ครับ
พ่อไปหาไป
นะ
พ่อไปหาไป
มันได้ไปท่านได้ไปไสอยู่นี่
โอ้บ่มีเวลาจะไปหาลอตเตอรี่เลย
บางก็ได้ออกมีเวลา
คนหล่นบ้านพี่น้องคนหล่นตำหนักเลยตอนนี้พี่น้องชั่วโมงนี้
แต่ว่างวด ไอ้มันเลขล่างเนี่ย
อืม
เลขล่างก็ที่มาคือการเลขล่าง
อืม
76แม่
ไอ้ยา
ล่างมา76เรื่องงวดนี้เด้อ
ล่าง76
76
บน366
366บ่พ่อ
366
มาแปลกหมู่
ยังไว้บอกไว้ว่าให้ ซับเอา
โอ
อ่า
ส้วนกระแสห้อยดังเลยพี่
ซับเอา
เป็นบ่
ซับเอาก็คือ636นั่นแหละ
โอ
ยันเฮาตรงๆมันก็366
้
อ่า
เอา366กับซี่ก็ไปหมุนเอาสามทางฮอดละหมุนบ่หลายดอก
เนาะ
บอกง่าย
ละ
หมุนหน่อยๆนะครับเนาะ
ๆท่านอยากได้สามตัวตรงๆก็คือตรง366เท่านั้น
อืมครับผม
คันไม่อยากได้ตรงอยากได้ตัว ก็
ตัวต่อน้ำ
เออ
363ให้พิจารณาเอา
ครับผม
อ่า
ได้หน่อยได้บ่ตัวตรงไว้กำชีดีก็กำตัวเพิ่นว่าก็ได้คือ
เออ เออ
โอ
กันล่ะ
แม่นอีหลีแหล้วพ่อ
้
มันนี่มีพิธีหยังพ่อ คนที่หลายแต่
ไอ้แตงแจ้เสียเคาะ
โอ้ โอ
มันนี่วันหยัง
้
มื้อนี้วันอังคาร
แต่งทุกวันข้างบ่พ่อหรือจังได
แตงทุกมื้อวันละคาร
อืมลูกศิษย์ลูกหาก็ได้หลาย
วันละคาร
ลดตำหนักพี่น้องบ่ธรรมดาที่ช่วงนี้ก็แล้วกระแสมาแรง
ครับ อืม
ที่
เส้นทักโค้งเลยพี่น้อง
ตามนี้ละ
โอ้ กระแสกำลังฮอตแล้วเถอะ
แม่นดูดวงกับมันเพิ่น
ที่
แต่งเสียข้อกับมันเพิ่น
โอ้รับดูดวงพร้อม
อืม
แม่น
อืม
บั้นสุดท้ายซุ่มอยู่ในเขาเจ้ามาเขาเจ้านั่งฟังอยู่ว่ามันจ่อฟังว่า
อ่า
อืม
มันได้ศูนย์ ได้09แม่เขาเจ้าก็ซื้อเขาเจ้าก็ถือได้แล้ว
โอ้
ขยาวนั่งฟังเขาเจ้าเงียงหูฟังเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่มา
เออ
ลองเบิ่ง
โอ้
เฮ็ดงานไปพร้อมฟังไปพร้อมเตี้ย
อืม
มีการมาจอบอีกทีพี่น้องบ่ธรรมดาเลย
มาจอบตัว
โอ้ซุ่มเฮ็ดงานนี่ส่วนหลายนี่มาจอบฟังเอาเลขตัวนี้
จอบฟังเอา
อ่า
อ้าตัว
ย่ำลอยที
งามเลย ได้ยินอยู่เลยยินเรา
<laughs>
อ่า
เอาแชร์กัน
อ่า
90พะน่ะซื้อ
เออ
พระเจ้า
อืม
อืม
ก็ได้อยู่ด้วยล่ะ
ครับ
วันนี้366 พี่น้อง
มาตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
สองตัวเม็ดเดียวก็รอ
อืม
ระวังหกไปเก่าน้องเลยพี่น้องคืองวดที่ผ่านมา
นั่นคือเก่าน่ะ
ครับผม
งวดที่มาผ่านมาแอดเองมาเขียนลืมกลับหัวไอ้พี่น้อง FC แล้วหายมากก็คือแนวทางก็คือ 398แต่ว่างวด
แม่น แม่นอีดีเนาะนะเขียนไว้เด้เนาะ
แม่นกับพ่อกลับหัวไปได้พี่น้องตอน
เออ
อืม
สาม
นั้นกลับหัวมาให้พี่น้อง
กลับเอา
FC ว่าหันกับสิมีโชคมีชัยกันอยู่
สามหกสามเก้าเก้านี่ กลับไปให้เพิ่นจักหน่อยครับพี่ครับ
จันหมอบอกได้หมดทุกตัวว่านี่บอกไปไปซื้อเอาหมดท่อนหละจนตรงปานนั้นก็ได้
เออแม่นอีดีอ่ะ
ให้ใส่วิจารณญาณเอา
ก็แล้วจะไปย่านบารมีของไผมัน
ครับผม
อืม
อืม
ได้แล้วที่ไปซื้อก็อุเยอาเยสามบทนั่นละ
โอ
นี่ยังก็ว่า
้
อุเยอาเย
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 สามแค่จี
สามเทีย
ตั้งน้ำมันว่าพอหรือว่าตั้ง
บ่ตั้งก็ได้อุเยอาเยทั่วก็ได้
เออ
ท่านใดจะไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง
ครับ
จนถึงเรียกว่าเงินอายุมนะนะสังสตังกับสามบทคือกัน
เปิดฟังย้อนหลังอีกทีนึงก็ได้
เออ
นี่ยังก็
อายุมนะนะสังสตัง
อายุมานะนะสังสัตตัง
อายุมานะนะสังสตัง
อายุของเฮามนะของเฮา
โอ
ม้นุษย์ของคนต้องใจสตังใส่เงินใส่ทอง
ครับผมอืม
อายุมานะมนะคือของเฮา
เออ
สตังคือเงินน่ะมันสิไหลเข้ามาเทเข้ามาเด้อ้
โอ
เอาย้ำอีกครั้งนึงพ่อ
ครับผม
อายุมานะนะสังสตัง
ย้ำตัวเลขนะพ่อ
เออ
ตัวไหนก็
ย้ำตัวเลข
ครับ
อืม
ไปแห้งสมองตีบเว้าแล้วมันลืมได้ละ
อ่า
366พี่น้อง
63 63
อืม
เก้า63มันวัน
อืม
366
76เลขล่าง
เออ
เออ
อืม
เลขล่าง76
ครับผมอืม
แล้วก็366
อืม
พี่น้อง FC ทุกท่าน
ครับ 36เริ่มเป็น399หัวขึ้นหัวลงเนาะครับเนาะ กันไว้ให้พร้อมงวดนี้นี่มี76ก็มี79พร้อมครับพี่ซี่ครับ ครับเนาะมี36ก็ต้องมี 369
อย่าเริ่มมาถือต้องจนถือต้องมัด บ่พัดไว้มันสิสดใสอย่าเริ่มว่าจะรุ่นมาน้ำพุละแท็กละแท็กเด้อ
อืม โอ้ครับผมเอา
น้ำมามันสิสดใส
จะได้สดใส
มันสิบ่คุณบ่มั่ว
อืม
มันสิ
อืม
FC ทุกท่าน
สดใส หมู่เจ้าก็สิรุ่งก็สิดีขึ้นไป
ครับผมโอ้คืออยู่นี่คุณหมอเพิ่นก็ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
โอ้บ่มีน้ำนะครับ
เดี๋ยวนี้ยามแรง
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ครับผมต้องเอาน้ำมานำ
น้ำมาน้ำ
พอสายนาคนี่ต้องมีน้ำมาพร้อม ครับ
อ่ะพอไหมพอไหม
เอาแต่น้ำ ธรรมดาเด้อพญานาคเบาเด้อน้ำเอื้อนเด้อก็ได้พญานาค
โอ้ครับผม
ต้องเอาเงี้ยตู้เย็นเรื่องบ่
<laughs> เอา
โอ้
เอาน้ำ
ครับ
พญานาคบ่เอาเอาแต่น้ำเปล่า
บ่เอาพญานาค
ครับผม
เอาแต่น้ำเปล่า
เอา ครับ FC ครับครับผู้ดีเพิ่นผู้เพิ่นก็กำลังเตรียมของมาพร้อมแล้วครับ FC ครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหมอหลายด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับ FC ครับสรุปตัวเลขของหมอตันมื้อนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นได้มาแข็งๆได้ครับงวดที่แล้วแห่งว่าได้สองตัวคือกันครับ FC ครับงวดนี้เพิ่นก็ได้มาเพิ่นว่าเลขอาทิหาประสันว่า FC ก็ไปหมุนเอาเด้อครับเด้อครับมี36ก็ต้องมี3 9 9 9นำ369 396เนาะครับเนาะ กลับไปกลับมาครับ FC ครับส่วน2ตัวเพิ่นเน้น76ครับ ส่วน3ตัวเพิ่นเน้น366เนาะครับเนาะ แล้วก็ 3 กับ 9นี่กันไว้ให้เพิ่นซื้อหรอกครับ FC ครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าระวังมันเป็น6เป็น9นะครับเนาะ ก็สุขมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้ FC ทุกคนทุกคนนะครับเด้อผมนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอยุติลาลงเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม